นี่คือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทอง พระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผามังกรบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในพุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปางพุทธมารดาขนาดใหญ่แกะสลักแบบลอยนูนด้วยหินธรรมชาติความสูงถึง สามสิบห้า เมตร สมัยก่อนบริเวณนี้เป็นเหมืองหินเก่าที่มีการระเบิดของภูเขาจนกลายเป็นหน้าผาสูง ต่อมาหลวงพ่อสะอิ่งเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารจึงมีความคิดที่จะสร้างพระพุทธรูปแกะสลักขนาดใหญ่ และเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาได้มีพิธียกพระเกศมาลาและน้อมถวายสักการะโดรนแปลอักษรครั้งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีมากถึง สี่ร้อย ลำโดย โอ เค ไอ Studio ในปัจจุบันยังมีการสร้างน้ำตกสองสายไหลลงมาจากหน้าผากลายเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ รวมถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์คืออุโมงค์หินขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังองค์พระประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้มากราบสักการะขอพร และอีกความยิ่งใหญ่อลังการที่กำลังก่อสร้างคือสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เมื่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความยาวถึง สี่ร้อยสิบ เมตร คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับว่าเป็นประติมากรรมที่งดงามและยิ่งใหญ่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ปักหมุดไว้ได้เลย